สิ่งที่เกิดขึ้นกับผม <coughs> กับการเปิดใช้นี่นะครับ YouTube Studio ตรงนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นของผมนะครับ ก็จะอันแรกเลยนะครับนี่ครับเข้ามาในช่อง YouTube ครับ นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ซึ่ง กดตรงกระดิ่งนะครับ ซึ่งจะมีคลิปที่เรา กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนี้นะครับ การตอบคอมเมนต์ของตัวเองสำหรับเพื่อนที่ดูคลิปของผม แล้วก็ ดูคลิปของผมแล้วก็คอมเมนต์มาครับ ก็จะขึ้นในช่องนี้นะครับ แต่ตอนนี้จะไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับจะไม่มีแล้วนะครับ ในตรงนี้จะไม่มี สิ่งที่เราต้องตอบคอมเมนต์สำหรับคลิปของเรานะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็หาอยู่ตั้งนานนะครับ 2-3 วันนะครับ ทั้งทำทั้งทดสอบดูว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับมันไปอยู่ตรงนี้ครับไปครับกดออกก่อนครับ ออกจาก YouTube ช่องนี้ก่อนนะครับ ครับ เราจะไปอยู่ตรงนี้ครับนี่ YouTube Studio ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเจอนะครับ จะขึ้นช่องของเรานะครับ แล้วก็ ขึ้นอะไรหลายๆอย่างตรงนี้นะครับนี่ครับ จะมีอะไรเอ่ยมีหน้าปกตินะครับ กับเนื้อหาตรงที่เรา กด โชว์สาธารณะคลิปสดนะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ก็จะเจอตรงนี้ครับ มือกดก่อนแล้วครับ นี่ครับ เจอ ความคิดเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งความคิดเห็นของ เรากดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะเจอ เพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของเรานะครับ ดูคลิปทุกอย่างแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ก็จะเจอนะครับนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับวันนี้ ที่ไปตึกลงแหมาใช่ไหมครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ มาครับกินกาแฟ กับมาเขียบนะครับ คลิปขนาดดูคลิปเก่าๆมันก็โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นนะครับ นี่ครับคลิปใส่เบ็ดปีนี้นะครับ ซึ่งห่างมาแล้ว2 อาทิตย์มั้งนะครับ ก็จะให้เราให้2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งครับให้เห็นนะครับ นะครับ นี่เป็นชบาแก้วของยายดอกนะครับ ที่ กดเข้ามานะครับ ก็ขอโทษขออภัยที่ได้เอ่ยชื่อนะครับ นี่ครับ ซึ่งไม่ว่าจะดูทีหลังดูคลิปเก่าๆยังไงก็เจอนะครับ จะดูคลิปทีหลังยังไงก็เห็นนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ดูครับ เราจะเลื่อนให้ดูครับ <laughs> คลิปเป็นปีก็มีนะครับถ้าเราจะดูนะครับตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลยนะครับ เลื่อนลงไปครับ ก็เราก็จะไปเห็นว่า อุ้ยตายแล้วเราไม่ได้ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนคนนี้เลยนะครับ โน่นครับหลังๆเขาครับเก็บเห็ดนะครับโน่นครับ เห็นไหมครับ ถอนหญ้าเตรียมปลูกผักก็ยังมีครับไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นนะครับใน ช่องกดกระดิ่งนะครับ ตอนที่ยังไม่เปิดตรงนี้นะครับเราจะไม่เห็นคลิปไม่เห็นคอมเมนต์พวกนี้นะครับเราก็เลยไม่ได้ตอบใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้จะมีให้เห็นหมดนะครับนี่ครับ ดูครับมาดูตรงนี้ครับนี่ครับ โคตรมันเฮิร์บ วันนี้ไม่ได้เยอะเนี่ยเห็นไหมขุดมันเฮิร์บนะครับนี่ครับ ถึงแม้จะ ดู เราไม่เห็นตอนไปคอมเมนต์ตอบในช่องของการกดกระดิ่งนะครับเราจะไม่เห็นเลยนะครับพวก คอมเมนต์พวกนี้นะครับแต่ พอเวลาเปิดตรงนี้ดูนะครับดูครับ ย้อนกลับไปยาวไกลเหลือเกินครับ <laughs> เรามาเห็นตรงนี้แล้วโอ้โห นี่ครับ2 เดือนนะครับดูครับ2 เดือนนะครับ ครับ2 เดือนนะครับ เราไม่เห็นนะครับ ตอนที่อยู่ใน กดกระดิ่งนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เราไม่เห็นนะครับพอเปิดYouTube Studio ขึ้นมานะครับเราก็มาดูในช่องคอมเมนต์นะครับเราก็เพิ่งมาเห็นนะครับ และตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ตอบได้นะครับ นี่ครับดูครับ <laughs> สุดยอดมากครับนี่ครับเก็บเห็ดครับ กินหมากซีดาออกอันนี้กินหมากซีดา หรือฝรั่ง แซ่บๆนี่ครับครับเราสามารถตอบตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับกด กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ ครับขอบคุณมากๆครับ ดูนะครับ นี่ครับ ซึ่งเราก็สามารถตอบตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้ยผมหาอยู่ตั้งนานนะครับแต่ตั้งแต่เริ่มต้น เปิดYouTube Studio เพื่อ ทำไลฟ์สดนะครับผมก็หาตรงนี้มาตั้งนานครับพอมาเจอแล้วโอ้โหสำนึกบาปเลยครับ ดูครับ หลายๆคน ที่เราไม่รู้จักนะครับ แต่ช่องนี้จะไม่สามารถดูว่า คือใครอย่างนี้ได้นะครับ นี่ครับกดอย่างนี้ไม่ได้นะครับว่าคือใครเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นชื่อครับแต่มันเป็น ขึ้นไอ้นี่มานะครับเราจะจำได้เฉพาะหน้านะครับ ขึ้นเป็นอีเมล ขึ้นเป็น แอดเมลขึ้นมานะครับเราก็จะ หาไม่ได้นะครับดูครับ ดูครับ2 เดือนนะครับ นี่2 เดือนไม่เห็นนะครับ เราจะไม่เห็นนะครับในช่องของ กดกระดิ่งนะครับติดตามกันนะครับดูครับ นี่ครับ ผมมาเห็นแล้วผมก็ ที่แรกว่าจะ ตอบคอมเมนต์ให้หมดไปเลยนะครับเพื่ออันนี้แต่ก็อยากจะทำให้ดูว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับดูครับ3 เดือนก็มีครับดูครับ <laughs> เราไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เพราะว่ามันไม่เห็น ในช่องทางของ กดกระดิ่งนะครับที่อยู่อีก ที่เราไปเปิดในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะดูไอ้คลิปแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วก็ดูคอมเมนต์นะครับมันจะไม่มีนะครับมันจะมาขึ้น ที่เราไม่เจอไม่เห็นนะครับนี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรทำไมถึงไม่เห็น คอมเมนต์พวกนี้นะครับ เราก็เพิ่งมาเห็นโอ้ยเลื่อนดูครับดูครับ <laughs> 3 เดือนนะครับ4 เดือน5 เดือนเป็นปีก็มีครับเดี๋ยวครับจะไล่ให้ดูนะครับ <laughs> เรา ไม่รู้เกิดจากปัญหาอะไรนะครับถึงไม่สามารถเจอในช่องของ กระดิ่งได้นะครับคอมเมนต์พวกนี้นะครับ ไม่รู้นะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ เป็นปีนะครับ9 เดือนดูครับ <laughs> ดูครับ10 เดือนครับ คอมเมนต์เก่าๆนะครับดูครับ <laughs> นี่ครับ1 ปีครับ ที่เราไม่เห็นคอมเมนต์พวกนี้เพราะอะไรไม่รู้นะครับดูครับ1 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับไม่เห็นเลยนะครับคอมเมนต์พวกนี้นะครับ <laughs> ดูครับนี่ครับ1 ปีนะครับเนี่ยดูครับ1 ปีนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เห็นในช่องของ กดกระดิ่งนะครับซึ่งมาเห็นในช่องของ ตรงนี้นะครับ หมดหรือยังเนี่ย นะครับ ซึ่ง ยาวมากๆนะครับอ้าว เอ๊ะอะไรเล่า ทำไมถึงไม่อยู่ ตั้งไม่อยู่ ขอไปนะครับ ตัวตั้งไม่อยู่นะครับนี่เลยครับซึ่งเราก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แต่มันยาวไกลเกินไปนะครับนี่ครับ ครับก็ <laughs> เมื่อวานมันถ่ายคลิปแล้วมันตัดยากนะครับก็มาทำต่อนิดหน่อยนะครับ <laughs> กับการ คอมเมนต์นะครับที่ เราไป ดูตรงกดกระดิ่งนะครับ ซึ่ง คอมเมนต์มันจะมีแต่คอมเมนต์ของเพื่อนดูคลิปของเพื่อนและคอมเมนต์ของเพื่อนนะครับ ซึ่งผมได้ไปเปิดYouTube Studio ขึ้นมานะครับมันก็จะเกิด ปัญหานะครับ กว่าจะหาเจอกว่าจะหาได้นะครับ ต้อง มีการทดลองนะครับมีการทำนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับก็ มันในเมื่อมันไม่มีตรงนี้นะครับเราก็ไปดู ตรงสตูดิโอนะครับที่เราโหลดเข้ามานะครับนี่ครับสตูดิโอตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ครับ นี่ครับ มันก็จะ มีให้เรานะครับ ให้ดูว่า คอมเมนต์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับทั้งคอมเมนต์ใหม่คอมเมนต์เก่านะครับเก่าไม่ใช่เก่าธรรมดานะครับเก่าย้อนยุคไปตั้งนานนะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มทำคลิป ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงไม่เห็นคลิป คอมเมนต์เก่าๆพวกนี้นะครับ ซึ่ง ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มานะครับมันก็หาไม่เจอหาไม่เห็นนะครับ พอมาเปิดตรงนี้นะครับดูครับนี่3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน1 ปีนะครับที่เราไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงไม่เห็นนะครับถึงไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับก็ ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่หาไม่เจอนะครับ พอมาหาเจอก็ตลกตัวเองเหลือเกินแล้วก็สงสารตัวเองเหลือเกินที่ไม่เห็นไม่ได้ตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพราะว่าไม่เห็นใน การ คอมเมนต์กันในเรื่องของการกดกระดิ่งนะครับ สำหรับใครที่ หาช่องที่จะเข้ามาคอมเมนต์ง่ายๆไม่ได้นะครับลองเข้ามาดูตรงนี้นะครับเนี่ย ง่ายมากๆเลยครับ นี่ครับ แล้วจะไม่เกิดปัญหาเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับมันจะง่ายในการ ตอบคอมเมนต์ตอบอะไรนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปเราแล้วก็คอมเมนต์มานะครับเราก็สามารถตอบได้แบบสบายๆเลยนะครับครับขอบคุณมากๆครับ ที่ ได้เรียนรู้นะครับ กับการ ทำนะครับ <laughs> ก็มีแค่นี้แหละครับที่จะให้ดูนะครับกับปัญหาวันสองวันนี้โอ้ปวดหัวมากๆครับหาไม่เจอนะครับ <laughs> พอหาเจอก็ต้องทดลองกันหน่อยนะครับว่าพอ ตอบปัญหาตอบคอมเมนต์ในช่องนี้แล้วมันจะเกิดยังไงขึ้นอะไรยังไงนะครับ ก็ทดลอง 2-3 วันนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ ครับเพิ่มเติมนะครับในการทำ คลิป YouTube ซึ่งเราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ เราต้องไปโหลดตัวนี้เข้ามาเพื่อที่จะดูประวัติตัวเองนะครับ นี่นะครับ ครับ นะครับ เพื่อที่จะดูประวัติของตัวเองว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละวันนะครับแล้วก็ข้อปฏิบัติ2ข้อที่เราต้องทำนะครับนี่ครับ2ข้อนี้นะครับเราเข้ามาตรงนี้โหลดตัวนี้มาเพื่อทำตรงนี้ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ นี่ครับ ข้อกำหนดเบื้องต้นให้สมบูรณ์นะครับของเรานะครับใครที่ยังไม่ทำก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับใน การช่องของการสร้างนี้นะครับ ครับ ซึ่งเราก็เข้าง่ายแล้วก็ทำง่ายนะครับเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ เราก็มาดูตรงที่ สร้างนะครับนี่ครับกดข้อสุดท้ายเลยครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเขาก็จะเห็น มีผู้ติดตามเท่าไหร่ได้กี่ชั่วโมงแล้วสำหรับตัวคนนะครับสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะครับคือมาทำ2ข้อนี้ให้ถูกต้องนะครับนี่นะครับ ผมก็เพิ่งทำเหมือนกันครับ <laughs> สำเร็จก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้แหละครับข้อเพิ่มเติมนะครับ ครับเพิ่มเติมเล็กน้อยครับสวัสดีครับ